สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็กลับมาพร้อมกับเสียงพากย์พัดลมอีกแล้วครับ แล้วก็จะมีพัดลมติดมาด้วยทุก อี พี นะสำหรับวันนี้ผมก็ขอห่างหายจากการทำแอนิเมชันไปก่อนนะ เพราะผมเบื่อ วันนี้ผมจะมาเล่าวีรกรรมแสบๆวัยเด็กนะ แต่มันก็ไม่ได้แสบมากหรอก ก็คือวันนี้ผมขอเล่นเป็นหมาป่าเดียวดายนะครับ ก็คือถ้าจำความไม่ผิดตอนนั้นมันเป็นช่วง สองพันสิบแปด ก่อนโควิดจะมา ผมอยู่ ผมจำได้ผมอยู่ปสอง ใช่ผมอยู่ปสอง ไม่สิ ตอนนั้นยังไม่ปสอง ประมาณแบบปสองเทอมหนึ่งอะทุกคนเข้าใจไหมปสองเทอมหนึ่งใช่ มันก็อยู่ปสองปสองเทอมหนึ่งผมก็อยู่นั่นใช่ไหม แล้วทีนี้ผมก็เรียนอยู่โรงเรียนในสงขลานะ ไม่ขอระบุชื่อ แล้วทีนี้ก็ชื่อย่อก็พตนะครับ แล้วทีนี้ก็ตอนนั้นผมก็ถ้าจะไม่ผิดอะผมเป็นเด็กที่ตอนเที่ยงกินข้าวไม่หมด อ่า ทุกคนเข้าใจคำว่ากินข้าวไม่หมดไหม คือปกติมันน่าจะมีคนแบบผมบ้างแหละที่แบบกินข้าวตอนเที่ยงแล้วกินไม่หมดแล้วก็แอบเอาครูไปเท ผมเป็นแบบนั้นทุกวันเลย แล้วพอเป็นแบบนั้นใช่ไหม ทุกวันน่ะ ผมก็แบบคือมันจะมีเพื่อนคนหนึ่งนะในสมัยเด็กผมจำได้ว่าชื่อกัปตันเขาอยู่เขาอยู่บ้านพุเขาไปเรียนที่โรงเรียนผมนะ แล้วทีนี้เขาอยู่กับยายเขาผมก็ไม่ได้ติดอะไร แต่ที่ทุกคนเห็นผมยืนนิ่งๆแบบนี้ไม่ต้องสงสัยเพราะตอนนั้นผมกินข้าวอยู่ หลังจากกินข้าวเสร็จผมก็มาพากย์นี่แหละ แล้วทีนี้มันก็เริ่มไปโดยตอนนั้นผมก็ทำการแบบมันทุกวันเลยที่ผมจะชอบซื้อขนมไปกินบนห้อง แต่โรงเรียนนั้นดันไม่ให้เอาขนมไปกินบนห้อง เออเขาให้กินข้างล่าง แล้วคิดว่าผมฟังไหมไม่ไม่ฟังเลย เออ มันไม่ใช่เรื่องหรอกที่จริงจะเอามาเข้าเรื่อง คือพอเวลาทีนี้ผมไปเล่นบนห้องใช่ไหม คือครูเขาจะให้เด็กๆอ่ะ พอกินข้าวเสร็จครูจะให้เด็กๆเลือกเอาว่าจะลงไปเล่นจนจนจะหมดเวลาหรือจะขึ้นไปเล่นบนห้องแล้วถ้าไปเล่นบนห้องปุ๊บเนี่ย คือห้ามลงไปซื้อขนมอีกเลย เออ นั่นแหละผมก็งงนะ มันก็ไม่ได้ติดอะไรแล้วทีนี้พอนานมันเข้ามันก็มันจะมีเพื่อนไอ้กัปตันน่ะเออกัปตันคนนั้น ที่ผมบอกแบบนี้พอผมเป็นหวัดมันชอบตัดซีนแบบนี้ตลอด แล้วทีนี้ พอผมเป็นหวัดใช่ไหมผมก็รู้สึกว่า อืม มันก็พากย์ไม่ค่อยสนุกดี เพราะว่ามันมีเสียงน้ำมูกด้วยเพราะว่าเราพากย์ตอนมันเป็นหวัดไง แล้วทีนี้ผมก็ไปเรื่อยๆนะ ก็ทำไปเรื่อยๆนะเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า แล้วทีนี้พอนานวันเข้าใช่ไหมคนที่เพื่อนที่ชื่อกัปตันน่ะเขาชอบเอารองเท้าผมไปซ่อนเข้าใจไหมแบบมันจะมีชั้นวางรองเท้าอ่ะ เออในรองเท้าใน ชั้นนักเรียนอะแต่ว่าตอนนั้นผมอยู่ห้องชั้นบนใช่ไหมมันจะมีชั้นวางรองเท้าแบบเรียงกันหมายเลขที่อะ จำได้เลยมันเป็นแบบนั้นเลย ก็วางเรียงกัน แล้วประเด็นคือกัปตันอะเวลาผมเวลาผมจะไปเข้าห้องน้ำหรือไปทำอะไรใช่ไหม เขาชอบเขาชอบเอาแบบรองเท้าผมไปซ่อนไม่รู้เป็นอะไรของเขา ผมก็เลยอยากลองเอาคืนบ้างแต่ทีนี้ผมก็ได้ปฏิบัติการแผนนั้นขึ้นมา ซึ่งถ้าจำไม่ผิดก่อนจะทำเรื่องแผนนั้นผมก็โดนกัปตันแกล้งไปหลายรอบมาก ทั้งทำนู่นทำนี่แล้วผมก็ท้องเสียด้วย แล้วก็ไม่รู้ว่าไปทำเขาทำไมด้วย แล้วก็อยากขอโทษเขาอยู่นะแต่ไม่รู้ว่าเขาไปอยู่โรงเรียนไหนแล้ว นั้นก่อนจะ ไปสามารถไปเข้าเรื่องกันต่อไปนะครับผมก็ ขอก่อนนะครับคำหนึ่งนะ เพื่อทำให้ผมไปต่อได้ อร่อยครับ อืมมาเข้าเรื่องเลย เริ่มมานะ คือกัปตันเขาอะ พอผมจะแกล้งเขาใช่ไหม ผมก็วางแผนอยู่แต่ว่าก็เอออยากลองเอาคืนบ้าง ก็เอาคืนไปเลย แล้วเอาคืนไปปุ๊บอืม เกิดอะไรขึ้นรู้ไหม ผมเอารองเท้าเขาไปซ่อนในถังสีขาวๆใช่เอาไปซ่อนในถังสีขาวๆ พอหาไม่เจอ พอเพื่อนหาไม่เจอทำไงทีนี้ก็เรียบร้อยครับผมกลัวเลยแต่ก็ไม่กล้าเฉลยกลัวครูจะด่า แต่สุดท้ายก็ต้องเฉลยเพราะว่าครูประจำชั้นผมหาเจอ เออแล้วทีนี้พอครูครูประจำชั้นผมหาเจอก็เรียบร้อยสิครับโดนด่ายับเลย แต่ผมไม่ชอบครูประจำชั้นคนนั้นมากเป็นครูประจำชั้นเป็นผู้หญิงแล้วเขาก็ชื่อครูเมย์นะ เป็นครูโตนอ้วนสอนภาษาจีนแล้วคือประเด็นน่ะเขาแบบ ผมไม่ชอบเรียนวิชาแกมากเว้ยแบบ พอผมระบายสีอ่ะผมระบายสีไม่ค่อยเก่งแล้วพยายามระบายสีให้แบบสวยที่สุดแกไม่เคยให้สิบผมเลย ถ้าแกถ้าวันไหนแกใจดีแกก็ให้ผมแค่เก้าเออใช่ผมเคยได้เก้าแค่ครั้งเดียวแล้วก็ไม่ได้อีกเลย คือเอ่อคือโทษทีครับผมดีเด็กก็คือ เขาจะให้ผมแค่แบบ เข้าใจปะ แค่แปดเจ็ดอะเออประมาณนี้ แล้วพอทีนี้ผมก็อยู่ใช่ไหมในห้องเออ แล้วผมก็รองเท้าไปแกล้งแล้วครูเขาก็บอกว่าอย่าไปเล่นกับคนนี้นะเขานิสัยไม่ดีเขาเสียใจเลยไม่ได้มีเพื่อนเล่น แล้วทีนี้พอตัดภาพมาตอนนี้ผมก็ไม่ค่อยมีเพื่อนเล่นผมก็ไปเรียนอยู่นู่นนะ อยู่บนแล้วนะแล้วทีนี้ผมก็เลย ไม่ได้เจอกับเพื่อนคนนั้นตอนโควิดที่ผมย้ายไปเทอมสองอยู่บนนะครับ งั้นก็ ผมก็อยากขอโทษเพื่อนคนนั้นนะแล้วก็สำหรับวันนี้ก็ ช่อง ทีพี Gaming นะ
Oh man,
ครับผมก็ขอตัวลาไป
I should have finished those deep fried chicken wings from last night.
ก่อนสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิป สวัสดีครับ